สวัสดีครับช่อง YouTube ควายไทยไล่ทุ่งครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สองครับอยู่น้ำตาเราคือเก่าพี่น้องครับบัดนี้ยางมาฮอดแล้วเราว่าเปิดราคาควายผู้น้อยให้แน่สองตัวพะนะพี่น้องครับนี่กับบ่น้อยแล้วล่ะครับมันเป็นบักเถิกใหญ่แล้วครับนี่ใกล้สิ
คุณสร้างคุณเบ คุณสร้างคุณสร้างคุณสร้าง เพียง
บ่ผสมเป็นหรือตานี่แหม
เพียงคอแล้วเพียงคอแล้วฮะ
ผสมเป็นแล้วบ่เนี่ย ทับเป็นแล้วตี
มันก็ จากแล้วล่ะบ่มันบ่ได้มีควายเมียทับจากเทีย
ครับอยู่อยู่กับตาแล้วก็เอาสวัสดีคลิปที่สองครับตาสวัสดีครับ
เออ สวัสดีครับเออ
ตาซื้ออย่างก็ขึ้นลืม
ตาลัดตาลัด
ตาลัดเนาะบ้านฉนวน
บ้านฉนวนคุ้มบ้านไทรงาม
คุ้มบ้านสายงามครับพี่น้องครับแล้วว่าบางหันเปิดตัวแม่แล้ววันนี้มาเปิดเป็นตัวผู้ทั้งสองมันบ่ตา
ครับตัวผู้ทั้งสอง
ตัวนี้เพิ่นนั่นเพิ่นซื้ออย่างก้อนเนี่ย
คุณสร้างครับคุณสร้าง
โอ้เจ้าคุณสร้างครับเพิ่นอายุหลายมันเลยตา
พ่อสร้างพ่อสร้าง มัน ปี ปีกว่าๆนี่ปีประมาณปีห้าเดือนหกเดือนนี่แหละ
โอ้ปีห้าเดือนหกเดือน
เออ
ผมวัดความสูงคร่าวๆแล้วว่าคันพี่น้องร้อย
มันเริ่มมันเริ่มข่าว
บวกลบแน่อยู่ดอกเพราะว่ามันเป็นทางไฮน้าเนาะตาเนาะ เป็นเพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าใดครับตัวนี้
ลูก อันนี้ไปซื้อมาจากฟาร์มร้อยเอ็ดครับ
จากฟาร์ม
แม่มันอยู่แม่อยู่ในฟาร์ม
เมียอยู่ในฟาร์ม
เพิ่นควายฟาร์มมันขายมาให้ตัวนี้มันติดออกมาแล้วแม่มันนั่นแหละ
โอ้เจ้าเพิ่นบ่บอกติว่าพ่อใดครับ
เพิ่นก็ว่าลูกบักสร้างเพิ่นก็ว่าที่ล่ะ
ลูกบักสร้าง
แต่ว่าเพิ่นหักบ่ได้เอาใบเอาหยังให้น้ำเพิ่น
สร้างใดเราแม่นสร้างอุดรบ่
สิเป็นสร้างอุดรเนาะเพิ่น มา
มีจากสร้างเหรอหือ
อืม มันมีสร้างเดียวตัวช่วงนั้นมันดังๆอยู่เนี่ย
ที่โอ้แต่โตใหญ่แท้เด้พี่น้องแล้วว่าปีปีสี่เดือนห้าเดือนควายสูงร้อยสี่สิบเนี่ยพวกพี่น้องตัวผู้เนี่ยว่าธรรมดาเด้ครับ แต่ว่าตัวนี้เข้าใกล้ได้โยกันผมกันลูบหัวแล้วว่างั้นพี่น้อง แต่ว่าหางเพิ่นคือบ่ลงจากเทียตาพี่
จาก
มันห่าวติมันติ
ค่อยสิแข็งเด้อ
หางสี่กึ่งดึงกึ่งดึงอยู่เนี่ยครับกินยาก็ดีแต่ว่ามื้อนี้หงุดหงิดเนี่ยมันบ่ตาบ่ทันได้นอนขี้ตมแม่นบ่
เออ
เปิดราคาแล้วกลางธงเลยเด้พี่น้องครับตัวแรกเนี่ยเป็นบักเถิก
เออ
อายุ ปีกว่าๆปีสี่เดือนห้าเดือนเนี่ยพี่น้องเป็นควายผู้ครับตัวงามงาม แล้วว่าเราสร้างมันติดท้องแม่มาจากฟาร์มใหญ่ทั้ง
มัน
ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะครับ เบิ่งหุ่นเบิ่งตัวพี่น้องครับผมเบิ่งเขาปุ้ยหน้าเขาแม่ ว่า เราเลี้ยงแบบธรรมชาติไม่ได้กินหัวอาหารเล่นบ่ตา
บ่แล้วบ่มีอย่างเลยแหล้ว
พระเอกย่างใส่กล้องผมพี่น้อง โอ้เขางามเด้พี่น้องครับควายตัวนี้พี่น้องเนี่ย
ทุนธรรม ธรรมชาติเลยแหละ
แข้งขากับใหญ่ครับให้กินได้ง่ายจังซี่แล้วเนี่ย
หัวไอ้กินอิ่มเนี่ยบ่อิ่มเนี่ยผู้แล้วยากก็ได้
ขันขันได้เลี้ยงเงินดีๆก็เพิ่นนี่ใหญ่ไว้กว่านี้พุ่นเด้เนาะตาเนาะ
หัวไอ้
เบิ่งแข้งขาเบิ่งเล็บเบิ่งอย่างงามเบิดเด้เนาะตาเป็นบอลนี่ เบิ่งหน้าเพิ่นรู้ครับหน้าเขาเพิ่น
มันมันมีสายเลือดอยู่
ครับมันมีสายเลือดแต่ว่าเราบ่มีใบมีหยังดอก แต่ว่าตอนเราซื้อมาเราซื้อมาจากฟาร์มใหญ่พุ่นเด้เนาะตาเนาะ
ใบมันอยู่ เออมาจากฟาร์มร้อยเอ็ดกว่า
มาจากทางร้อยเอ็ดดินแดนควายงามพุ่นละพี่น้องครับนี่
เออเพิ่น
เบิ่งให้เบิ่งทั้งไทยทุกพี่น้องค่ะ
ไปซื้อไปซื้ออยู่
ถ้าผู้ใดสนใจเสียไปเป็นพ่อพันธุ์ในอนาคต โอ้ไข่ห่ำกับงามต้นเมตตา
บัก
ไข่หำกับเพียงกันเบิดเลยพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าเรียกสิลายกันกัดโปเบิด
เรียก จักว่าเรียกว่ายุงเอาธรรมชาติสั้นนี่แหละ
ครับเรียกกัดเนาะตาเนาะ
เออโอ้ยสวนเลี้ยงดีๆคือเพิ่นมา
ครับตัวนี้สิว่าลายบันไดตาตัวนี้
เออว่าไว้ เจ็ดสิบนั่นนะครับตอน
เจ็ดหมื่นต่อรองกันได้เนาะ
เออต่อรองได้เออ
นี่ครับเบิ่งเอาพี่น้องสำหรับผู้ใดสิหาพอพันธุ์ที่มีเราไว้แต่คุ้มฝูงครับหน้าตาบ่แม่นขี้เลี้ยวขี้เล่เด้เนาะตาเนาะ
อืม อืม หน้าตาดีอยู่
ตัวนั้น หน้าตาดีตัวตัวที่สองนี่ตาเปิดบ่ตัวที่สองอ่ะ
บัก บัก หืม
เปิดคือกันบ่
เปิดเฮือนละอันนั้นบ่ทันหูจักราคาหรอกนะ
อ่าป้าสันไป ที่เอาเปิดแนวใดบ่รู้จากราคา มักกะโทรมาเอาเนาะ
เออมา
ป้าสันไปเบิ่งเพิ่นสันตามา
ให้ ให้เพื่อนมาเบิ่งรถ
เออเอาเพิ่นเป็นลูกเต้าเล่าใดเนี่ยตา
อันนี้บ่ฮู้จักหรอกพันมากับแม่มันนั่นล่ะมากับแม่อีตัวนั่นล่ะ
มา มาน้ำฟาร์มคือกันบ่
บ่หยาแม่ตนเฮาเบิ่งมาว่าคั่นน่ะ
โอ้แม่ตัวแรกนะพี่น้องที่เราเปิดนะ
เด้อนะ
เป็นลูกสายตัวแรกของแม่นั่นนะ
อันนี้ตัวแรกมันน่ะมันมากับเมียมัน
อืมอายุเด้ตาเพิ่นรู้อายุเพิ่นบ่เนี่ย เอาปล่อยเสียกูรถนี่แม่
ปล่อยแล้วคำนวณ ก็คือเบิ่งมันมาอยู่นี่
ตาเลียนลงเข่าผายแล้ว
สร้างหัวมัน
มันตื่นกล้องผมอ่ะ พี่น้องมันไว้ไทยอ่ะผม
ก็คือว่ามันติดเมียนมาตัวเมียนแข็งก็หันน้อยนึงอยู่หรอก
มันลงเข่าผายแล้วพี่น้องมันตื่นกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งกันเป็นควายตัวผู้
ประมาณ สิประมาณนั้นนั่นละ
อายุหลายปันใดก็ตา
ประมาณสองเดือนที่มันติดเมียนมาน่ะ
บ่ตอนนี้แม่
เอาบัดนี้เมียมันมันอยู่ สิบเดือน สิบเอ็ดสิบเดือนกว่า
สิบเดือนกว่า
เออ
มันไปแล้วตาเล่นมองคอมองคอมไปแล้วพุ่นน่ะ
แล้วที่ไปเข้าพุ่นละป้องนั่นละ
ไป ตัวนี้เดี๋ยวฉันบ่ปล่อยกันตี
ตัวนี้ก็สิจุงไปทางนี้
ปล่อยมันย่างเอาเองรถ <laughs> มันไปแล้วพี่น้องผู้ผู้ใดมากก็ค่อยมาหาเอาครับว่าสิให้พี่น้องเบิ่งคักๆเพิ่นหนีแล้วแม่พี่น้องครับ
มันนั่น มันก็สิพูดละเลี้ยนไปหาเมียนพูดละ
เห็นว่าคลิป เออ
ไปทางนั้น
เดี๋ยวเราบ่ทันรู้ราคาดอกผู้ใดสนใจก็ค่อยมาเอาแต่ว่าตัวนี้เรารู้ราคาแล้วบอกเบอร์โทรเพิ่นเนี่ยตาเบอร์โทรอิหยังก็
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
ห้าเจ็ดสองแปด
ห้าเจ็ดสองแปดครับมักตัวผู้ตัวใดก็มาต่อเอาแต่ว่าผมมักน้ำตัวนี้แหละพี่น้องนี่
เดี๋ยวมันมีอีก มีอีกตัวหนึ่ง
เนี่ยยังมีอีกอยู่ติ
น้องเอาไปทับโย่
โอ้น้องเอาไปซับแสดงว่าใหญ่กว่านี้ติ
ทอกันนี่ละคู่กับบักนี่ละซื้อมาเลี้ยงคู่กันละตอนนั้น
โอ้ แสดงว่าตัวนี้ก็จะทับเป็นแล้วหรือว่าตัวนั้นงามกว่าติเพิ่นขึ้นเรียกเอาตัวนั้น
ตัวนั้นมันงามกว่าบักขุนแผนงามกว่าบักขุนสร้างอีก
โอ้ โอ้บางนั่นบักคุณแผนบางนี่บักคุณสร้าง
เออเลี้ยงคู่กันมาเจ้
ขนาด ขนาดตัวนี้ก็ว่างามเราเด้เนาะตาเนาะ
สร้างโอ้โหตัวนั้นไปก็ตัวนี้ก็หลาย
ติตัวนั้นก็จะเปิดคือกันติ
เออ เปิดคือกันละ
เอาผู้ใดมากับช่วงนี้ผมบ่เห็นเนาะตาเนาะ
เออ
ค่อยมาหาเราอยู่คอกเอาเพิ่น
น่าน่าน่าผู้เลี้ยงให้นะรถจอดอยู่นะรถตู้ มันมาไถนามา
เพิ่นสิมาเมื่อใดล่ะบักคุณแผ่นน่ะ
พูดแล้วอยู่บ้านนนท้องพูดน่ะ
ติโอ้
อันนี้เรามาเห็นนาซื้อๆ
ติ
มาดำนาเดี๋ยว
เดี๋ยวพี่น้องค่อยสนใจก็โทรมาเอา
เฮ้ บัดนี้ เมียเราก็เลี้ยงอยู่บ้านพุ่นละบ่บ่ได้
ครับ แต่ว่าตัวนั้นเจ้ามันไปใส่แล้วล่ะ
ผัวไปลงน้ำละลงหนอง
มันห้อนไว้ล่ะปล่อยมันไปล้นน้ำรถ
ลงนะลงหนองเนี่ยก็
ครับ
ออกขึ้นอย่างนี้ก็ไปเที่ยงนา
ผู้ใดมักตัวใดก็โทรมาต่อรองกันเนาะตาเนาะเราเปิดราคาเป็นสองคลิปบ่ได้พี่น้องเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมนะครับมักก็กดไลค์กดแชร์ซอยนี่ครับ
หาเมียมัน อ่าครับ ครับ
แต่ว่ามักควายแล้วตัวใดก็โทรมาต่อรองกันได้เนาะตาเนาะมาสอบถามราคามาต่อนำเราเอา
เออ มาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้งเอา
ครับมาเบิ่งเอามัก
มาคุยกันคุยกันได้เออ
คุยกันอยู่ข้างทางแล้วอยู่ข้างทางไงล่ะพี่น้องครับเอาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
เออครับ
เรียบร้อยแล้ว